สองจูมครับ
ดอกงามเนาะ
ผึ้งขาวค่ำเนาะ
จ้ะ
จูมใหญ่ๆครับ
อืมหนุนนี่เนาะพอดีเลยจ้ะ
จูมรุ่นนี้นะสกอย
จ้ะ
เห็ดรังเขียวครับ เห็ดรังเขียวครับ สี่จูมครับที่นี่
อืม
เป็นจุ่มนะครับ
อืม เงาหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ดอกจูมมันครับ สองจูมครับ
มีแต่ขาใหญ่ๆจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่พวกเขามาชมทั่วโลกทั้งครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องพาเข้าป่าเราหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้าไปลุ้นไปชมกันจ้าสิมาเห็นหยังกันแหน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันจันทร์วันที่สิบสามพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับ ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิได้สิหมานส่ำใดครับไปครับ ผึ้งขาลายจุ่มแรกครับ
อืมจุ่มใหญ่ๆจ้ะ
ดอกกำลังงามเนาะสกอย
จ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ เป็นจุ่มเลยครับ
อืม
สามดอกพี่น้อง
เป็นเงาเลยเนาะ
จุ่มหนึ่งครับ มื้อนี้ดอกใหญ่เนาะสกอย
จ้ะ จุ่มงามเลยจ้ะ จุ่มเห็ดตุปุอยู่จ้ะ
สองจูมครับ
อืม จุ่มใหญ่ๆคือเก่าจ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ
ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ
ดอกจูมมันครับ ดอกใหญ่ๆเนาะสกอย
<laughs> พี่น้อง ขายตุกปุกอยู่จ้ะ
จูมหนึ่งครับ จูมหนึ่งครับ ผึ้งข้าวค่ำครับ จูมงามให้เนาะสกอย
จ้ะ
จูมหนึ่งครับ สองจูมครับ ผึ้งดำสองจูมครับ
ผึ้งดำนี่ก็ เห็นห่างๆเนาะ
อีกสองจูมครับ จูมหนึ่งครับ จูมหนึ่งครับ
โอ้ยพี่น้องดอกนี่
ขาใหญ่ๆเนาะ
ขายตุกปูพี่จ้ะ
ผึ้งแดงข้ามครับ เริ่มห่างแล้วเนาะเจ้าคอย
จ้ะ เกิดมาโดนเติบแล้วจ้ะ
ผึ้งขาลายสามจูมครับ
พี่จ้ะ
จูมหนึ่งครับ ผึ้งแดงข้ามครับ
อืมดอกกำลังงามเลยจ้ะ พอดีเก็บเนาะ
ดอกจูมมันครับ สองจูมครับ
มีแต่ขาใหญ่ๆจ้ะ
สามจูมครับ
พี่น้อง
มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะสกอย
อยู่นี่มีแต่งามๆจ้ะ
เรียงแถวเลยครับ
พุ่นนะ ดอกเห็ด โอ้โห
นี่ กำลังงามเนาะสกอย
จ้ะ
ขันจงไว้นะได้ใหญ่รุ่นนี้เนาะสกอยค่อยเก็บ
จ้ะ
สองจูมครับอยู่นี่ ผึ่งขาลายครับ ผึ่งไทยผึ่งขาวครับ จูมหนึ่งครับ จูมหนึ่งครับ สามจูมครับ
เป็นเห็ดดอกน้อยเนาะ
จูมหนึ่งครับ ผึ่งขาลายครับ
หาทางหาลายแตก
สองจูมครับ จูมหนึ่งครับ
ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ
จูมหนึ่งครับเห็ดผึ้งขาลาย จุ่มหนึ่งครับ ผึ้งขาลายครับ จุ่มหนึ่งครับ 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 สองจูมครับ
ดอกงามเนาะ
ผึ้งข้าวค่ำเนาะ
จ้ะ จะจุ่มๆจ้ะ สองจูมจ้ะ
ดอกหน่อยเนาะสกอย
จ้ะ
สามจูมครับ
นี่แต่จุ่มๆพี่น้อง งามไหมเนาะ อืมใหญ่แฮงจ้ะ
สองจูมครับ จูมใหญ่ๆครับ
อืมหนุนนี้เนาะ พอดีเลยจ้ะ
จูมรุ่นนี้นะสกอย
จ้ะ
นี่สกอยจูมหนึ่ง จูมเห็ดหลังเขียวครับ
จุ่มงามจ้ะ จะจูมล้วนๆเลยจ้ะผึ้งเขา
จุ่มหนึ่งครับเดี๋ยวนี้
พี่น้อง ดอกงามจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ เห็ดรังเขียวครับ สองจุ่มครับเห็ดเผิงคาลาย ผึ่งคาลายครับ ผึ่งคาลายครับ ผึ่งเขาครับ ดอกบัวใหญ่เนาะ
จ้ะ
ผึ่งขาลายครับ ผึ่งขาลายครับ อยู่นี่ดอกดำๆครับ เอาดอกใหญ่ไปเนาะ
จ้ะ
ดอกนี้ยังหน่อยอยู่ครับ เมื่อวานนี้บ่เห็นพ่อดอกเนาะซอกอย
จ้ะ
เมื่อวานนี้สงสัยสิหน่อยเนาะ
จ้ะ
บ่เห็นครับเมื่อวาน จุ่มหนึ่งครับ เห็ดรังเขียวครับ ผึ้งเขาครับ ผึ้งเขาครับ เห็ดรังเขียวครับ มีแต่จูมเนาะสกอย
จ้ะ
จูมหนึ่งครับ จูมหนึ่งครับ
เป็นจุ่มๆเนาะ
ผึ้งเขาครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ จูมงามๆจ้ะ
ผึ้งดำครับ สี่จูมครับที่นี่
อืม ดอกงามเลยจ้ะกำลังงามเนาะ
สองจูมครับ เป็นจุ่มนะครับ
อืม เงาหนึ่งจ้ะพี่น้อง
มีแต่ดอกกำลังงามครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ
สามจูมเรียงเลยครับ
เรียงเป็นแถวเลยจ้ะพี่น้อง ผึ้งตับเต่าจ้ะ ดอกมันจนใหญ่เนาะ
บ่ได้ลงมาเบิ่งจักเทื่อเนาะสกอย
จ้ะ
ดอกเพิ่นจนใหญ่เบิดครับ
ผึ้งเขาคือกันเนาะ เขาข้ามจาก ดอกบัวใหญ่จะอยู่นี่
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันกับสาวกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้าพี่น้องหมานเต็มสองตาเลยจ้าตานี้ก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งแดงข้ามเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งไข่แล้วก็ เห็ดผึ้งเขาจ้ะพี่น้องมีแต่จุ่มๆเลยจ้ะ ตานี้เฮาได้เป็นเห็ดผึ้งตับเต่าจ้ะเห็ดผึ้งดำแล้วก็เห็ดผึ้งเขาจ้ะพี่น้องแล้วก็ได้เป็นเห็ดดังเขียวนำเนาะกะมานสุดๆจ้ะพี่น้องได้เต็มสองกระตาเลยจ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวกอย เมื่อวานนี้ได้ตาเคิงมาสาวกอย
จ้า
มื้อนี้ได้เต็มสองตาครับมื้อนี้ เฮ็ดก็มีแต่ดอกงามๆคือเก่าเนาะสาวกอยก็มีจูมมีบานครับ แต่ว่าก็เฮ็ดก็เริ่มดอกใหญ่ครับเห็ดผึ้งแดงก็เริ่มห่างครับพี่น้อง เริ่มสิเบิดครับแต่ว่าก็มีเป็นเห็ดผึ้งเขาเนาะสาวกอย
จ้า
ผึ้งเขาค่ำเห็ด ผึ้งไข่บ่เห็ดผึ้งไข่ได้สองดอกเนาะ แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งดำครับมื้อนี้
ดำก็ได้หลายเติบแล้ว
เห็ดอัน หลังเขียวก็ มีแต่ดอกงามๆเนาะสาวกอย
จ้า
บ่ฮู้ว่าสิเป็นเห็ดดินออกต่อหรือจั่งใดครับก็ต้องรอลุ้นกันเบิ่งครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนายก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับเป็นคลิปของวันที่ วันที่สิบสามพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ